วันนี้เราจะพาทุกคนไปแข่งกันที่ฮ่องกง
ฮ่องกง
เย้
Welcome to Hong Kong.
ตอนนี้ทุกคนกำลังตื่นเต้นกับป้าย Welcome to ฮ่องกงนะคะนี่ พ่อก็เช็คอินตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ รอบนี้ไม่มาเชียร์ลูกมาเชียร์ ลูกศิษย์ Welcome to ฮ่องกงตามหัวหน้าทัวร์มาค่ะไปเราจะไปหลงด้วยกันมา เราพักกันที่นี่นะคะนี่ อันนี้จะเป็นรถบัสที่เรามา คณะใหญ่มากเลย หยิบกระเป๋าแล้วเข้าโรงแรมได้เลยนะคะ ได้แล้วว้าวสวยมากนี่คือห้องน้ำ เช้าแล้วนะคะเราก็ตื่นมาซ้อมกันแล้วค่ะไปลุยๆๆ เดินเร็วๆเดินเร็วๆ footwork เสร็จแล้ว footwork วันนี้ก็เป็นวันแข่งขันแล้วนะจ๊ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลย เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปกินข้าวกันก่อนค่ะ ถึงสนามแข่งแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าห้างนะคะ ว้าว สนาม มาถึงเป็นทีมแรกเลย จองที่กันเถอะ ใต้บันไดนั้นนะ แถวนู้นนะแม่ ไปจองที่เรามาถึงเป็นทีมแรก <laughs> เออ ว้าว ครูอยากได้เหรียญทอง สร้างอาณาเขตละมา <laughs> มาถึงสนามแล้วนะคะ ตอนนี้เด็กๆเขาก็กำลังวอร์มอยู่ค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาจากประเทศไทยจากทีม Panipak กันด้วยนะคะ ไทยแลนด์สู้ๆ มาเลยค่ะ ครึ่งสนามนี้เราออกเลย เตะเลยเตะเลยนี่นี่ จ้ะ ไทยแลนด์สู้สู้ ให้มันแรงๆหน่อย หนึ่งสองสาม
พานิพัก พานิพัก
เฮ้ย ครั้งที่ 5 ทีเดียวละ
เอ้ยต้องยาวต้อง
พานิพัก ซ้อมเชียร์ซ้อมเชียร์ ครับ ดี นาวินสู้สู้ โอ้1 เหรียญทองจากโม่ค่ะ 1 เหรียญทองจากนาวิน ฟงฟง1 เหรียญทองจากฟงฟงค่ะ เช้านี้3 คน
สามทอง
แอคเลยดิ ค่ะ
2020 Tokyo Olympic and 2024 Paris Olympic gold medalist, Ms. Panipak Wongpattanakit.
เอาบรรยากาศพิธีเปิดมาฝากค่ะทุกคน พวกเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทางฝ่ายจัดมากๆนะคะ ที่เชิญพวกเราไปแข่งแล้วก็ให้ของที่ระลึกให้เกียรติบัตรพวกเรากลับมาด้วยค่ะ ก็มาสรุปผลงานกันค่ะ พวกเราทำผลงานได้ทั้งหมด 8 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดงค่ะ ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกๆคนด้วยนะคะ ใครที่ดูถึงตรงนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่เชียร์เด็กๆทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่ไหนบ้าง ไปชมกันเลย วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันทั้งหมด 2 ที่ค่ะ เริ่มด้วยที่แรกค่ะ ก็คือตึก Transformer หรือที่เขาเรียกกันว่า Monster Building ค่ะ และแล้วเราก็มาถึงแล้ว ตาม map ตามหมุด ไม่เห็นเหมือนกันเลย <laughs> ตอนแรกเราถอดใจไปแล้ว แต่ว่าคุณพี่สองคนนี้เขา ถึงแล้วค่ะ โอ้ my god มาทางนี้นะคะ เราจะเจอกับ location นี้ ถึงแล้วค่ะ นี่นะเหรอ ตึกที่เขามาถ่ายรูปกัน ตรงนี้คือเบื้องหลังที่เขาจะเป็นบันไดตรงนี้นะคะ จะบอกว่าตึกนี้เป็นหนึ่งในความฝันที่เราอยากมามากที่สุดเมื่อมาฮ่องกงเลยนะคะ ตอนนี้ตึกก็คือกำลัง renovate อยู่ค่ะ แล้วก็เป็นตึกที่สูงมากค่ะ จะบอกว่าไงดีอะ มองด้วยตาเปล่าไม่สวยเท่ากับถ่ายรูปค่ะ ทุกคนให้กี่คะแนนลองคอมเมนต์มาหน่อย ไปต่อกันที่ที่ 2 ค่ะ ไปขึ้นกระเช้ากันที่กระเช้านอนปิงค่ะ เป็นกระเช้าที่ยาวที่สุดในเอเชียเลยนะทุกคน ยาว 5.7 กิโลเมตรอะทุกคน ก็ข้ามไปดูกันเลยค่ะ ที่เกาะลันเตา ข้างบนก็จะมีพระองค์ใหญ่ที่แบบใหญ่มาก แล้วก็วิวสวยมากนะคะ การเดินทางเราเดินทางด้วย MTR นะคะ ก็มาลงสถานีตุงซุงค่ะ สถานีสุดท้ายเลยเดินทางง่ายมาก ลงสถานีเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินมาไม่ถึง 5 นาทีก็ถึงที่ขึ้นกระเช้าแล้วค่ะ แนะนำให้ซื้อตั๋วแบบออนไลน์มาก่อนนะคะ ตกอยู่ที่คนละประมาณไม่เกิน 700 บาทค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เข้าแถวเข้าคิวประมาณ 1 ชั่วโมงก็ได้เวลาขึ้นกระเช้าแล้วค่ะ บอกเลยว่ากระเช้านะคะสวยมากแล้วก็ยาวมากค่ะ นั่งไปประมาณ 25 นาทีเลยค่ะ ชมวิวเพลินๆไปเลยนะคะ ก็แอบวิวเสียวๆเหมือนกันนะจะบอกให้ <laughs> ก็แป๊บเดียวก็ถึงนะคะ ก็บรรยากาศที่นี่สวยมาก เป็นหมู่บ้านมีของขาย มีร้านอาหารขาย มีทุกอย่างเลยค่ะ เรียกว่าสะดวกสบายค่ะ ก็เดินไปดูพระกันนะคะ ก็จะต้องขึ้นบันไดไปเยอะมากค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเวลาไม่ทันนะคะ ไว้โอกาสหน้าแล้วกันค่ะ ก็ไหว้พระสักการะขอพรเสร็จแล้วก็กลับโรงแรมทางเดิมเลยค่ะ วันนี้เราต้องกลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะฮ่องกงบ๊ายบาย